วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเครื่อง PH meter นะคะ อันนี้แกะออกมานะคะจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยมีตัวเครื่องนะคะ PH meter แล้วก็ตัวนี้นะคะ PH buffer powder นะคะ สาม ตัว แล้วก็คู่มือการใช้งานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการใช้งาน PH meter รุ่นนี้กันนะคะ ขั้นแรกเราก็ควรจะ calibrate ก่อนนะคะ โดยเราเตรียมสารละลายนะคะ ก็คือ สาม ตัวนี้ที่ใส่ผง PH นะคะ ลงไปทั้ง สาม ตัวก็จะมี สี่จุดศูนย์หนึ่ง หกจุดแปดหก เก้าจุดหนึ่งแปด นะคะ เทน้ำเปล่าใส่นี่นะคะ อย่างละ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็เทผงลงไปให้หมดนะคะ แต่ละอัน แล้วเราก็มา calibrate กันได้เลยค่ะ ขั้นแรกนะคะเราก็เปิดตรงนี้ก่อน ติดแล้วนะคะ แล้วก็ชักออกมา แล้วก็จุ่มลงไปเลยค่ะ พอค่าเริ่มนิ่งนะคะ เราก็กดค้างไว้ค่ะ cal นี่นะคะกระพริบ สี่จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ เสร็จแล้วแล้วก็มาล้างค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำเปล่าเฉยๆนะคะ แล้วก็มาที่ PH หกจุดแปดหก นะคะ ก็คืออันนี้จุ่มลงไปเลยค่ะ รอค่านิ่งนะคะ ค่านิ่งแล้วกด cal ค้างค่ะ กระพริบ หกจุดแปดหก แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาล้างค่ะ สุดท้ายนะคะ เก้าจุดหนึ่งแปด ค่ะ กดปุ่ม cal ค้างไว้นะคะ ได้แล้วนะคะ เก้าจุดหนึ่งแปด ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เมื่อเรา calibrate เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะสามารถใช้เครื่อง PH meter นี้ได้แม่นยำนะคะ